ปู่ครับ ขออนุญาตส่องบุญ เอาบุญมาฝากหลวงปู่ด้วยนะครับบุญที่ผมเคยสร้าง ทั้งหลายทั้งปวงที่เคยสร้างอะไรแล้วก็ตามนะครับเราเอาบุญมาฝากหลวงปู่ สาธุสาธุ นี่แหละครับเชิญท่านแล้วครับมาแล้วครับ นะฮะมาพร้อมพระสังฆจาย หรือพร้อมหลวงพ่อโตนี่แหละนะครับ ในปางของพระสังฆจายท่านผู้ชมเห็นไหม เราส่องให้ดูเลย ท่านอยู่ครับเนี่ยนะฮะถ้าเราถ่ายเฉยๆหรือเราไลฟ์เฉยๆนะไม่ได้ส่องด้วยกล้องหรือ ฟันตั้มตัวนี้นะฮะ จะไม่เห็นนะจะไม่เห็นท่านนะครับจะไม่เห็น เห็นแต่รูปท่านแต่ไม่มี สิ่งต่างๆนะท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมท่านนั่งอยู่ครับ นี่คือบันทึกตำนาน หลวงพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับที่เราสแกนด้วยเครื่อง นะดวงจิตดวงวิญญาณที่ท่านมีจริงนะครับถ้าไม่มีก็คือไม่ขึ้นไม่มีก็คือไม่มี นะครับ ปู่ยังอยู่กับเราครับหลวงปู่ยังอยู่กับเรานะครับหลวงปู่ยังไม่ได้ไปไหน เราสื่อได้นะครับสื่อได้บอกท่านได้นะครับ ครับที่วัดพันท้ายนรสิงห์ นะครับ ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นะส่องบุญ ดวงจิตดวงวิญญาณของหลวงปู่ผล อดีตเจ้าอาวาสองค์แรกแห่งวัดพันท้ายนรสิงห์ครับ ท่านมีบริวารที่ดูแลด้วยนะ ท่านจากไปนับเป็นร้อยแล้วครับนับเป็นร้อยปีแล้วครับ ปู่สบายดีนะครับ เดี๋ยวเราสื่อทางจิตนะฮะถ้าจริงเราไม่อยากจะพูดออกไปเยอะ แต่เรารู้นะฮะเรารู้ว่าท่าน ทำอะไรความหมายอะไรเรารู้ฮะเราสื่อได้นะครับท่านผู้ชม นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะท่านอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะสมัยท่านอยู่เนี่ยท่านเก่งมากด้วยคาถาอาคมต่างๆนะครับ เราเรียกว่ามีเป็นพระมีฤทธิ์นะครับเป็นเกจิอาจารย์ที่มีฤทธิ์มีฤทธิ์เดชต่างๆนะครับ อิสระสังขารไปหลายปีแล้วนะครับ เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องราวที่ท่านทำความดี นะครับทำดีไว้กับวัดพันท้ายนรสิงห์นี่มากมายมหาศาลนะไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกก็รู้นะครับถ้าบอกไปก็เหมือนรู้มาก ความดีนะครับอยู่ที่ไหนก็ทำไว้ไม่เสียหลายนะฮะ อันนี้คือหลวงปู่ผล ที่หุ่นขี้ผึ้งนะฮะหุ่นขี้ผึ้งผสมไฟเบอร์นะครับ นี่คือหลวงปู่ผลนะครับที่ท่านอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะชมแต่ไม่มี นะครับ ในที่เรายังไม่ได้สแกนนะฮะเราถ่ายทอดผ่านไลฟ์สดให้นะครับไลฟ์สดอันนี้นะอันนี้มาแล้วครับ เห็นไหมท่านผู้ชมชมเองแล้วกันนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับร่างแต่ละร่างจะมาไม่เหมือนกันนะขยับตัวขยับมือไม่ขยับเนี่ยจะไม่เหมือนกันท่านผู้ชมสังเกตเอาเองนะครับตรงนี้ ครับหลวงปู่ครับ ท่านผู้ชมก็ขอบุญบารมีนะขอให้ท่านคุ้มครองท่านผู้ชมถ้าคิดอะไร การใดก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จนะครับขอท่านเลยนะครับขอท่านผ่านตรงนี้เลยหรือกดคำว่าสาธุหรือแชร์ บอกต่อได้ไปที่วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับเพราะท่านอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับอนุญาตให้กดไลค์กดแชร์9ไลค์9แชร์ก็ดวงท่านจะดีขึ้นนะครับ9ไลค์9แชร์ดวงท่านจะดีขึ้น ก็ให้คนอื่นเขาได้รู้เรื่องราวด้วยได้รับความรู้นะได้รับผลบุญหลวงปู่ด้วยนะครับได้รับผลบุญหลวงปู่ถ้ากดไลค์คนอื่นเขาดูเขาก็จะได้ผลบุญกับหลวงปู่ผลนี่ด้วยนะได้ผลนักแลนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมฮะตรงนี้ก็คือหลวงปู่ผลที่อยู่ตรงนี้นะฮะเราสแกนแล้วล่ะ นะครับ เดี๋ยวเราสแกนองค์พ่อสังกัจจายมั่งครับนี่ครับ องค์พ่อสังกัจจายครับท่านผู้ชม เห็นไหมเขามีบริวารอยู่ องค์เล็กๆสูงๆที่ยืนอยู่นะท่านผู้ชมจะเห็นบริวารท่าน นะครับองค์พ่อสังกัจจาย นะครับท่านเห็นไหมครับ ท่านให้โชคให้ชัยเรานะท่านผู้ชมครับท่านให้โชคให้ชัยเรานะครับที่ได้ชมอยู่นะครับ นี่คือหลวงพ่อสังกัจจายครับ หลวงปู่ผลท่านก็อยู่ นะครับหลวงพ่อสังกัจจายก็อยู่ท่านผู้ชมนะครับใครที่จะมาไหว้ มากราบนะฮะเอาของมาถวายให้มาที่ วัด พ่อพันท้ายนรสิงห์หรือ วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับท่านผู้ชมก็จะได้กราบแล้วก็ได้บุญญาธิการต่างๆที่ดวงจิตดวงวิญญาณท่านอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชมก็จะได้กราบถึงเลยนะครับถึงเลยขอพรถึงอันไหนที่เรายังไม่สแกนมีรูปหลวงปู่หรือมีรูปองค์พ่อสังฆจายต่างๆอยู่ที่นี่นะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านมีดวงจิตดวงวิญญาณหรือเปล่านะครับว่าท่านมีดวงจิตดวงวิญญาณหรือเปล่าแต่ตรงเนี้ยนะมีครับตรงเนี้ยมีนะครับที่วัดพันท้ายนรสิงห์ท่านมีดวงจิตวิญญาณอยู่ตรงนี้บางทีเราไปสแกนมาหลายที่ไม่มีนะแต่เราไม่สามารถบอกได้ ไม่สามารถพูดได้วัดเขาจะเสีย นะครับพูดไปว่าวัดนี้ไม่มีดวงจิตดวงวิญญาณนะมีแต่รูปปั้นนะครับแล้วเขาจะเสียวัดนะฮะเราก็เลยไม่พูดนะฮะแต่ตรงเนี้ยวัดตรงเนี้ยพูดได้เลยพูดได้เต็มปากเลยว่าตรงเนี้ยมีดวงจิตดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมผมพูดได้เลย พูดจากใจจริงเลยที่วัดพันท้ายนรสิงห์ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมที่มาไหว้หลวงปู่ผลมาไหว้หลวงพ่อสังฆจายตรงนี้นะฮะจะได้ผลนักแลนะครับ แล้วก็จะมาไหว้พ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับท่านผู้ชม นะครับแต่ละจุดเนี่ยจุดธูป5ดอกนะครับ5ดอกนะครับท่านผู้ชม5ดอกนะครับเดี๋ยวผมขอสแกนรอบข้างนะครับว่ามีใครอยู่กับท่านบ้างที่อยู่นอกศาลาเนี่ยนะว่าเขาเป็นยังไงนะตกทุกข์ได้ยากยังไงนะครับเนี่ยฮะเขาเรียกว่าวัดตรงเนี้ยเขามีบุญญาธิการและมีบุญบารมีที่มีดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณอยู่ในรูปปั้นต่างๆนะครับบางวัดก็ไม่มีนะผู้ชมนะบางวัดไม่มีผมไปสแกนแต่ผมไม่พูดนะครับผมไม่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับมันเป็นการไม่ดีนะฮะเป็นการไม่ดีเราเลยไม่พูดนะ ท่านผู้ชมอยากจะให้เราไปสแกนวัดไหนนะท่านไหว้ได้สบายใจว่ามีเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแล้วสแกนแล้วมี ดวงจิตดวงวิญญาณมีกราฟขึ้นมาอย่างเงี้ยท่านก็สบายใจนะครับบอกเราได้นะครับเมลมาบอกเราได้นะส่งอีเมลมาบอกเราได้ ttvnewsonline นะฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ นี่แหละครับสัมภเวสีอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยนะครับ เนี่ยอยู่ตรงหน้าช้างเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะที่เป็นรูปช้างที่อยู่ด้านเนี้ยเนี่ยครับนี่แหละครับ อันเนี้ยสัมภเวสีโดยจริงโดยแท้เลยที่ท่านรอรับส่วนบุญต่างๆถ้าใครมาทำบุญนะฮะมาไหว้ตรงนี้ด้วยนะเอาของที่เราไหว้เนี่ยมาไหว้ข้างนอกสักถาดหนึ่งนะ เอาของที่เราไหว้ข้างนอกเนี่ยสักถาดหนึ่งคำโบราณเขาบอกว่าถ้าเราไหว้พระในโบสถ์ไหว้พระในศาลาไหว้พระทุกอย่างหมดแล้วไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พระทั้งหมดแล้วให้เหลือของบางส่วนมาตั้งทางสามแพร่งหรือตั้งกลางแจ้งนี่แหละครับเหตุผล นะครับเหตุผลที่เราไหว้ครบเลยจะไหว้อะไรแล้วแต่ครบเลยอย่าลืมมาไหว้กลางแจ้งด้วยกลางแจ้งก็คือให้สัมภเวสีต่างๆที่ท่านอยู่เนี่ย นะที่ท่านอยู่ โดยรอบเนี่ยนะครับเขาได้รับประทานด้วยผู้สายชาวบ้านนะเขาได้ผลบุญด้วยเนี่ยอย่างนี้ฮะอย่างนี้ เนี่ย นะครับนี่สัมภเวสีที่รออยู่รอบข้างนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นสัมภเวสีเราก็บอกสัมภเวสีเป็นเทวดาเราก็บอกว่าเทวดา นะครับเทวดาดูไม่ยากสัมภเวสีก็ดูไม่ยากนะครับอันนี้ฮะคุณมาไหว้แก้บนไหว้หลวงปู่นะครับที่ศาลนี่แหละครับที่ศาลที่วัดพันท้ายนรสิงห์เนี่ยคนเหลือไม่ใช่เหลือนะแบ่งอาหารนะมาไหว้เนี่ยไหว้ตรงเนี้ย ตรงหน้าบันไดเนี่ยนะครับตรงหน้าบันไดเนี่ยนะฮะตรงหน้าบันไดเนี่ย ตรงมีรูปช้างตรงหน้าบันไดเนี่ยฮะเอามาไหว้ด้วยหรือทุกที่นะครับไหว้หลวงปู่หลวงตาไหว้หมดแล้วเนี่ยเหลือสักที่หนึ่งจุดหนึ่งเอาไว้ข้างนอกนะครับสัมภเวสีตามทางสามแยกทางถนนหนทางท่านจะได้รับประทานได้นะครับนี่นะฮะสัมภเวสีท่านผู้ชมท่านอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ท่านอยู่ตรงนี้ นะครับท่านรออยู่นะครับถ้าใครมาไหว้นะใครก็ตามนะครับถ้ามาไหว้หลวงปู่ผลนะครับศาลาหลวงปู่ผล อดีตเจ้าวาดวัดพันท้ายเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่าลืมนะหาอาหารอะไรก็ได้สักชิ้นหนึ่งมาไหว้ตรงนี้นะครับตั้งให้เขาตรงนี้แล้วก็บอกกล่าวให้เขามารับเอานะครับเดี๋ยวเรามาดูศาลานี้ต่อนะครับศาลานี้ว่าศาลาของพันท้ายนรสิงห์เนี่ย นะฮะ ว่า มีใครรอหรือเปล่านะครับ มีไหมมีใช่ไหม สัมผัสได้อยู่นะเขารอหน้าประตูเหมือนกัน นะครับ รูปนี้ก็มีการรอหน้าประตูท่านผู้ชมฮะ เห็นไหมครับ เขารออยู่หน้าประตูเนี่ย นะครับใครมาไหว้เห็นไหมเขารออยู่ ใครมาไหว้อยู่ที่นี่นะครับที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ นะครับท่านผู้ชมจะเห็น ดวงจิตดวงวิญญาณของเขาอยู่ใช่ไหมฮะ เนี่ยมาแวบไปแวบมาเนี่ยนะครับให้เอาของบางส่วนที่ท่านผู้ชมจะไหว้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะไหว้เอามาไหว้ตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงไก่เนี่ยตรงไก่กับสองข้างนี่เลยเนี่ยสองข้างเนี่ยนะครับ ตรงไก่เนี่ยสองข้างเนี่ยนะฮะท่านยังอยู่เลยเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ยผมยังเห็นอยู่เลย เนี่ยสองประตูนี้เลยเขาอยู่นะครับเอามาไหว้อย่างนี้ถ้าไหว้เสร็จแก้บนเสร็จตรงนู้นฮะท่านก็มาไหว้ตรงนี้ต่อนะท่านจะได้ผลบุญ เรียกว่าทำบุญให้ครบเลยนะฮะ เจ้าที่เจ้าทางสัมภเวสีต่างๆแล้วก็ พ่อพันท้ายนรสิงห์ต่างๆท่านยังอยู่ในร่างท่านนะครับประตูนี้นะครับท่านผู้ชมประตูนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่มีไก่สองตัวนะฮะซ้ายขวาอันนู้นจะเป็นรูปช้างนะรูปช้างท่านมาไหว้เลยถ้าไหว้แก้บนหรือมาไหว้โดยปกติของท่านนะครับมาไหว้ท่านพ่อแล้วเนี่ยท่านก็แบ่งไว้นะครับแบ่งไว้ไหว้สัมภเวสีให้เขาหน่อยนะหรือแบ่งให้เขาหน่อยละครับจะได้ผลบุญด้วยนะเราก็จะได้บุญด้วยเรื่องของเรื่องนะครับเชิญครับ ท่านยังอยู่ครับไม่ไปไหนฮะผมเชิญท่านไว้ ท่านเลยไม่ไปไหนนะครับเชิญท่านไว้ให้ปรากฏกายอยู่กับเรานะครับจนกว่าเราจะไลฟ์สดผ่านไปในเคสของพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับตรงนี้ ท่านยังอยู่ฮะไม่ไปไหนครับ อยู่แบบแข็งแรงด้วยนะผมบอกให้ผู้ชมอยู่แบบแข็งแรงอยู่แบบคนมีบุญญาธิการนะผลบุญท่านเยอะมากนะครับท่านทำกับประเทศชาติหรือทำกับตรงนี้ฮะผลบุญท่านเยอะมากนะฮะ เขาก็เลยต้องอยู่นะครับอยู่เพื่อปกป้องแผ่นดินเพื่อปกป้องเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะท่านยังอยู่นะผู้ชมเห็นไหม ที่ผมตั้งส่วนล่างนะให้ผู้ชมได้ชมแบบง่ายๆคือทุกมุมนะที่ผมตั้งให้ผู้ชมชมเนี่ยท่านผู้ชมจะชมได้ทุกมุมอันนี้มุมยืน นี่คือศาลพันท้ายนรสิงห์ครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ได้นะครับบางคนเพิ่งเข้ามาดูนะครับนี่คือศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับหรือวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ อันนี้คาถาของท่านนะครับเราก็พยายามจะพาผู้ชมมาส่องบุญกันในยามค่ำคืนหรือกลางวันแต่กลางวันมองไม่ชัดนะท่านอยู่แต่ไม่ชัดนะผมเคยมาส่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปโดยรอบอีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวเราต้องจากไปเดี๋ยวผมพาผู้ชมไปชมอีกสถานที่หนึ่งนะครับอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ อยู่ในเขตของมหาชัยนี่แหละครับ